ฉันจะขอยืมเงินแกสักสามหมื่นอ่ะเอาไปทำทุน แกพอจะมีให้ฉันยืมบ้างไหม
ยืมเงินสามหมื่นเหรอแก ตอนนี้ฉันยังไม่มีหรอกแก ฉันบอกแกแล้วไง ฉันกำลังทำโปรเจกต์ใหม่อยู่อ่ะ โปรเจกต์เนี้ยต้องใช้ทุนเยอะ
เพื่อนกินหาง่าย เพื่อนตายหายากอ่ะ แกเคยได้ยินไหม คำว่าเพื่อนอ่ะ มันไม่มีจริงหรอก
เดินไปไกลไหวไหมเนี่ย
โอ้ย
โอ้ยแก กลับไง
เอ้ยแก
เมามาก
ฉันไม่ไหวแล้วนะ
เมาไม่ขับ
ไม่ขับแล้วทำไงอ่ะ
เอาไงกลับอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวฉันโทรเรียกพี่สาวฉันมารับ
เอ้ย
เดียว
ผู้ชายหรือเปล่า
พี่แจงอ่ะ แจง โหลพี่แจง มารับฉันหน่อยเซ เออฉันอยู่ไกลกับเฟิร์นมันกลับไม่ได้พี่มารับฉันที่ร้านเหล้าตรงเนี้ย ตรงใกล้ๆกับเซ็นทรัลเนี่ย เออ ก็ร้านประจำของฉันเนี่ยแหละ เอออย่าบ่นนะรีบมา เออรีบมารีบมา
No
จ้ะ จ้ะ เรียบร้อย
เอ้ยฉันไม่ไหว
แกละกระปุกมันจะฉี่ตรงนี้
จะเสีย เอาไปเอาไปไปเชียร์มาไปไปไปแกอย่าฉี่ตรงนี้
ไปลง เอาลงสิ ดี
โอ๊ย
ลงมา
โอ๊ย
ลงมาระวังหัวลงมา
โอ้ย
โอ๊ย
อะไรเนี่ย
ปวดฉี่อ่ะ
เฮ้ยแกอย่าฉี่ใส่รถฉัน
อยากได้น้ำเย็นแก
ไก
ใช่
อย่าฉี่
จัดการ
ไป
ให้
โอ้ยมายืนอะไรหน้าบ้านมายืนโพสถ่ายรูปเลยหน้าบ้านไปเข้าบ้านไป
ขอน้ำเย็นๆหน่อยได้
ไปเข้าบ้าน
พี่ฉันจัดการให้ไม่ต้อง
ไป
ไอ้ปี
ห่วงเอ้ย
ได้ยินไหมเนี่ยแกเนี่ยเข้าบ้านก่อนเลยไป
โอ้ยพี่
เฮ้ยเฟิร์น
น้ำอยู่ไหน
เข้ามา
น้ำน้ำหนึ่ง
เข้ามาเลยที่บ้านฉันเอง
แกอย่าไปอ้วกอุ้ย
เย
ไปแกเข้าไปก่อนแกเข้าไปก่อนไป
้
ไปแกอย่าอ้วกหน้าบ้านนะ ไป เว้ย
พี่ ฉันขอมาอยู่กับพี่นะ
เออ นี่ ตอนสุขสบายเนี่ย หายหัวไปเลยนะแก พอลำบากขึ้นมา รีบมาหาฉันเลยนะ แกก็อยู่ห้องเล็กไปแล้วกัน ก็อยู่ไปเรื่อยๆอ่ะ จนกว่าแกจะหางานใหม่ทำได้อ่ะ
จ้ะ
อันนี้ได้นอนบ้างปะเนี่ย กินข้าวหรือยัง
ยังจ้ะ
อ่ะ รีบไปขอไปเก็บ ให้เดี๋ยวมากินข้าวด้วยกัน
พี่
อืม
เออ ฉันขอยืมตังค์พี่สักสามหมื่นสิ
บี พี่จะเอาจากไหนมาให้แกยืม บ้านพี่ก็ต้องผ่อน รถพี่ก็ต้องผ่อนอีก แล้วที่จะยืมเนี่ย ไปปลูกผักใช่ไหม บี ปลูกผักมันจะได้เงินสักกี่ตังค์เองอะ ร้อนก็ร้อนเหนื่อยก็เหนื่อย แกไม่ได้แต่งตัวสวยเหมือนเมื่อก่อนเลยนะ นี่ พี่ว่าแกไปหาอย่างอื่นทำไหม ทำงานบริษัทอะที่มันเงินเดือนเยอะๆอะ พี่ว่าแกลองคิดดูใหม่แล้วกัน
ฮัลโหล
ฮัลโหลแก ว่าไง
เอ้ยไกด์เออเป็นไงบ้างอะช่วงนี้แกสบายดีไหม แกหายไปเลยนะ
ช่วงนี้ฉันก็กำลังยุ่งอ่ะแก ฉันทำโปรเจกต์ใหม่อยู่ มีอะไรหรือเปล่าแก
คือว่าฉันจะขอยืมเงินแกสักสามหมื่นอะเอาไปทำทุน แกพอจะมีให้ฉันยืมบ้างไหม
ยืมเงินสามหมื่นเหรอแก ตอนนี้ฉันยังไม่มีหรอกแก ฉันบอกแกแล้วไง ฉันกำลังทำโปรเจกต์ใหม่อยู่อ่ะ โปรเจกต์เนี้ยต้องใช้ทุนเยอะ แล้วตอนนี้แกทำอะไรอยู่อ่ะ
คือฉันปลูกผักออร์แกนิกน่ะ
อ๋อ ดีเลยแก ฉันกำลังลดความอ้วนอยู่อ่ะ งั้นพรุ่งนี้ฉันไปหาแกนะ
โอเค งั้นเดี๋ยวฉันโทรไปหาเฟิร์นมันก็ได้
ไม่ต้องโทรหรอกแก เฟิร์นมันก็ร่วมทุนทำโปรเจกต์ใหม่กับฉันนี่แหละ เนี่ย ตอนนี้ก็นั่งอยู่ข้างๆฉันนี่แหละ
ยังยังไม่มีให้ยืมหรอกนะตอนเนี้ย
บี แค่นี้ก่อนนะ ฉันต้องรีบส่งงานลูกค้าวันนี้อ่ะแก
เป็นไงล่ะ เพื่อนกินหาง่าย เพื่อนตายหายากอ่ะ แกเคยได้ยินไหม ตอนที่พวกมันเดือดร้อนอ่ะ แกอะช่วยมันตลอด แล้วพอตาแกบ้างอ่ะ แกเห็นหรือยัง คำว่าเพื่อนอ่ะ มันไม่มีจริงหรอก ฉันถึงได้ชอบอยู่คนเดียวไง
บี
เอ้า ไกด์เฟิร์น
เป็นไงบ้างแก สบายดีไหม
อืมสบายดี นี่ พวกแกแต่งตัวกันดูดีมากเลยนะ อืมต่างกับฉันเนอะ เออ
บีแกอย่าคิดมากเลยนะชีวิตคนเราอ่ะก็มีขึ้นมีลงแบบนี้แหละแก
ใช่แก
อืม
เออช่างมันเถอะพวกแกมาเหนื่อยๆอ่ะคงร้อนเดี๋ยวเข้าไปในบ้านก่อนนะไปกินน้ำเย็นๆกัน ไปไปไป
ไปไปแก
ไป
<laughs> เออ แล้วแก เข้ามาเลย พี่ นั่งก่อนนั่งก่อน
พี่แจงสวัสดีค่ะ
พี่แจงสวัสดีครับ
นั่งก่อนนั่งก่อน มาแล้วเหรอพวกแก หายหัวกันไปนานมากเลยนะ บีอ่ะ มันตกงานมาเกือบปีละ กว่าจะโผล่มาได้
พี่แจง
เออ พี่แจงคะคือ พวกเราสองคนนะคะ ยุ่งมากจริงๆค่ะพี่ เราสองคนทำโปรเจกต์ใหม่นะคะเงินทุนก็ไม่มี พวกเราสองคนอะ ทำเองทุกอย่างเลยค่ะพี่
ใช่ครับพี่แจง พวกเราสองคนอ่ะงานยุ่งมากเลยครับ
งานยุ่ง ไม่ว่าง โอ้ย ใครๆก็พูดได้ มันเพื่อนรักกันไม่ใช่หรอ ถ้ารักกันจริงอะ ยุ่งแค่ไหนอะ ก็ต้องมาเยี่ยมมาหากันบ้างเปล่า นี่อะไรอะหายหัวไปเลย
พอได้แล้วพี่แจง เพื่อนมาหาทั้งทีอ่ะทำไมพี่ต้องพูดแบบนี้ด้วยอ่ะ
จริงไหมล่ะ
เออเฟิร์นไกด์ ฉันขอโทษแทนพี่แจงด้วยนะ
งั้นพวกเราสองคนขอตัวกลับก่อนนะครับพี่แจง
ขอตัวกลับก่อนนะคะ
กลับก่อนนะบี
เออได้ได้
เออบี เมื่อกี้ฉันเห็นผักที่แปลงแกอ่ะสวยมากเลย ฉันขอหน่อยสิ
ได้ได้สิพวกแกเอากลับไปเยอะๆเลยนะ
ขอฉันด้วยนะ
ได้เดี๋ยวฉันไปเอาถุงที่หลังบ้านมาให้นะรอแป๊บนึง
พี่
พี่ไปหน่อย อ่ะ นี่พวกแก เก็บไปเยอะๆเลยนะ ไม่ต้องเกรงใจ
ขอบใจมากนะบี
ไม่เป็นไร
กลับก่อนนะครับพี่แจง
ก่อนนะคะ
ตามสบายนะ
จ้า
บี เพื่อนแกนี่มันยังไงฮะ มาแป๊บเดียว ไม่ถามเลยแกสุขสบายดีไหม แล้วนี่ กลับไปละ ขอผักแกฟรีอีก นี่แก ฉันถึงได้บอกแกไง เพื่อนกินหาง่าย เพื่อนตายหายาก เนี่ย ดูไว้ เพื่อนกินชัดๆ ฉันนี่ ถึงได้ ไม่ต้องมีเพื่อนหรอก อยู่คนเดียวเนี่ยแหละ อยู่กับหมากับแมว สบายใจจะตาย
พอเถอะพี่ นั่นมันก็เพื่อนฉันน่ะ พี่จะบ่นอะไรนักหนาเล่า
เอาอะไรไปเยอะหรือเปล่าเนี่ย
โหเฟิร์น แกดูผักที่บีปลูกสิ สวยมากเลยอ่ะ
จริงด้วยอะแก
หืม
เก็บกันเถอะ
ไปเก็บกันดีกว่าแล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้
โอ้
ยสวยมาก
อันนี้อันนี้ โอ้ไดโนแคนไปผัดนะอร่อยมากเลยนะเฟิร์น
ผัดน้ำมันหอยเนาะแกเนาะเอ
อืม เนาะโอ
อ
้ เก็บเลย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  เอาเยอะๆเลยแกเอาเยอะๆเลย
ไกด์ ฮัลโหลว่าไง
ฮัลโหลบี บี ฉันลืมของไว้ที่แปลงผักอ่ะแกรีบไปดูให้ฉันหน่อยสิ
ของ ของอะไรอะแก
ของสำคัญมากแกแกรีบไปดูให้ฉันหน่อยนะเร็วๆเลยนะแกฉันกลัวมันหายอ่ะ
เออได้ได้เดี๋ยวฉันไปดูให้
ฝากแกหน่อยนะ
เออจ้าจ้าเดี๋ยวฉันไปเดี๋ยวนี้แหละ จ้า
ไปไหนอะ
เออคือไกด์มันลืมของสำคัญไว้ที่แปลงผักอะจ้ะพี่ เดี๋ยวฉันว่าจะไปดูให้มันหน่อย เดี๋ยวมานะ
มาแป๊บเดียวลืมของอีก
ไหนอะ ลืมอะไรของพวกมันอะ ซองเอกสารนี่ โอ้ย แล้วมันลืมอะไรตรงนี้ล่ะเนี่ย ไกด์เฟิร์น ทำไมพวกแกไม่รับสายเลยเนี่ย เอกสารสำคัญหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ย เงิน
บี ที่ผ่านมาพวกฉันขอโทษนะ ที่ไม่ได้แวะมาหาแกเลย พวกฉันเร่งทำโปรเจกต์ แล้ววันนี้มันก็สำเร็จ เงินเนี้ย พวกฉันสองคนคุยกันแล้วว่าจะให้แกเอาไปลงทุนก่อนนะ
งั้นแค่นี้ก่อนนะบี ฉันรีบส่งงานลูกค้าวันนี้อะ
เป็นไงล่ะ เพื่อนกินหาง่าย เพื่อนตายหายากอะ แกเคยได้ยินไหม ตอนที่พวกมันเดือดร้อนอะแกอะช่วยมันตลอด
รีบส่งงานให้ลูกค้าก่อนแก แก เรียบร้อยแล้ว ฉันจะส่งแล้วนะ
แก
ส่งแล้วนะ
ส่งเลยส่งเลย
โอเค รอแป๊บนึงแก
แล้วก็ไม่เมลมาสักทีเนี่ย ยังไงก็ไม่รู้อ่ะแก
แป๊บนึงแป๊บนึงแก แก คุณเควินโทรมา รับเลย รับเลยแก
ฮัลโหลสวัสดีครับคุณเควิน อ๋อ ได้รับใบเสนอราคาพร้อมรายละเอียดครบแล้วใช่ไหมครับ ตกลงครับคุณเควิน อ๋อ ได้ครับคุณเควิน จะโอนเงินมัดจำมาก่อนห้าแสนบาทเลยครับ ได้ครับได้ครับ ขอบคุณที่ไว้วางใจพวกเรานะครับ แก แก เงินเข้าแล้วอ่ะห้าแสน
แกแก เรารีบไปเบิกเงินกัน แล้วก็ส่วนหนึ่งอ่ะให้บีมันไปลงทุน แกว่าไง
สักสองแสนไหมแก เราเก็บไว้ลงทุนเราต่ออ่ะสามแสนแกว่าไง
โอเคตามนั้นไปแกรีบไปกันไปเบิกไปเบิกเงินไปเบิกเงินไป
อุ้ย
แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ เอาเงินไปให้บีกันเร็วตอนนี้
แก เฟิร์น
อืม
เอาไว้ตรงไหนดีวะแก
ตรงนี้ไหมตรงนี้แหละตรงนี้แหละ นี่แหละ หลบมุมได้แหละแก
ซ่อนตัวนี้แล้วกันเนาะ
อืม โอเคไหม
ว่าแต่ ผักที่บีปลูกอ่ะ สวยจังเลยอ่ะ
เออจริงด้วยแก สวยมากเลยอะ
เอาถุงมาสิเฟิร์นเอาถุงมาสิเอาถุงมาถุงมา
ไปหนึ่งถุง
คนละถุง
บี แกเป็นคนเก่งมีฝีมือ แกต้องทำสำเร็จแน่ๆเลยบี แกมีเมื่อไหร่อ่ะค่อยเอามาคืนนะ
บี อ่ะมานี่ เพื่อนแกมันลืมอะไรไว้อะเสร็จยังอะปะเข้าบ้านยุงเยอะ
พี่
เฮ้ย เงินเยอะเลยอะ เฮ้ย โทรหามันดิเอาไปคืนมันไป
ไกด์กับเฟิร์นมันบอกว่า ให้ฉันเอาไปลงทุนนะพี่
ไกด์กับเฟิร์นน่ะ เป็นเพื่อนแท้แกจริงๆเลยบี